ออด ขึ้นชำระแล้ว
หือ ไหน
เดือนกันยายน
อุ๊ย จริงไหม ไหนเอามาเช็คซิ ไหน อุ๊ย ชำระแล้วจริงๆ อุ๊ย เดือนนี้ได้ 169 ดอลลาร์เลยเหรอ โอ้ย เงินอองตวน ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆ เด้อครับ ต่อไปนี้อองตวนจะหาเงินซื้อนมเองแล้วนะออด บ่ได้ซื้อแล้วเด้อพี่น้อง
ไม่ใช่ น้าออดบอกจะให้ทุกเดือน
เอาแล้วเงินนี่ล่ะ
เงินนี้เงินอองตวน ดูสิ
แล้วเงินซื้อนมซื้อแพมเพิร์สล่ะ
น้าออด
น้าออดคือเก่า
แม่น
โอ้ย ก็คิดว่าได้เงินในอากาศแล้ว ให้น้าออดเฮ็ดคือเก่า
แม่น
โอ้ยหนอ ใช่ไหมอองตวน
เย้
อุ๊ย ดีใจกับน้องอองตวน ขอบพระคุณพี่ ขอบพระคุณน้องที่เมตตาและก็เอ็นดูน้องอองตวนเด้อพี่น้อง เข้าแล้วเก็บไว้ <laughs> พี่น้อง โอเค แพมเพิร์สกับนมน้าออดคือเก่า ใช่ไหมครับ
เย้ เย้เลย เย้
โอ้ย ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ มา